ไปกันไปเซนโตซา
ไปเซนโตซา
ไปหนอนเขียว
นี่เรานั่งนอนเขียว
ไปหนอนเขียวอ่านั่งหนอนเขียว อ่าเคจะขับเองเหรอ
อ่าที่เคนเข้าไปขับเอง
ไปขับตรงนู้นแล้วก็ออกมามาขับตรงนี้
เออ
นี่ไง
Doors are closing.
สนุกมากค่ะ ที่นั่งก่อนเออนอนนอนเขียวไปเซนโตซา
อ่า
ฮัลโหล thank you อ่ะ go
โกเซนโตซา
go เซฟ
อ่าเซนโตซา
เซนโตซา go เซฟเซนโตซา นี่ เหมือนกับรถไฟฟ้าคันเล็กๆบ้านเรานั่นแหละ เราก็จะไปที่ ซันโตซานะคะ สวยค่ะสวย อืม อืม เรามากันราคาหลักหมื่นนะคะแต่ว่าเราได้ ทิวทัศน์หลักล้านนะคะ Good station ไหนโอ้เดี๋ยวเราจะไปโน่นกันไหมเราจะไปโน่นกันไหม นะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันอยู่แล้ว ฮะ อ๋อ นอนโน่นเหรอที่ไปนู่นน่ะเหรอไกลๆนู่นเหรอ อ๋อหนอนเขียว เดี๋ยวยายวาซูมให้นะเดี๋ยวยายวาซูมให้นะอยู่ไหนวะ อ๋อ
ในหลังคาสีฟ้าๆนะ
เหรอ อะไรทำอะไร อ๋อ โอ้โห ฮะเมื่อกี้เห็นหนอนเขียวไหม เห็นนอน
มันมีอันนี้มีหนอนสีม่วงแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกระเช้ากันโน้นไหมกระเช้านั้นเราจะได้ไปไหม
อันนั้นกระเช้านี่เดี๋ยวต้องถามพี่เขาก่อน
อ๋อ เหรอ
อ่ามันมีสองทางก็คือจะไปกระเช้าหรือว่าจะไปอันนี้หรือว่าจะเดิน
อ๋อ
เดินก็วิวสวยไปเรื่อย
เออเออ วิวสวยมากค่ะวิวสวยมาก แม่มาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ จุดชมวิวสวยมาก มุมโน้น เป็นที่ขึ้นกระชิงเอ่อ กระเช้ากระเช้าลอยฟ้านะคะเนี่ย สวยมาก สวย <laughs> <laughs> นั่นบริการดอยู่ด้านหลัง <laughs> ดูว่าใครจะขาสั่นเด้อ <laughs> ใครจะขาสั่นแม่วาไม่เคย
ใครใครจะสั่นขา
ใครจะสั่นขางานนี้
คอยดู
<laughs> จะกล้าขึ้นไหม
แล้วก็คอยติดตามตอนต่อไปใครจะสั่นขา
เออ
และใครจะขาสั่น
เออกล้าขึ้นไหม
<laughs> โอ้
<laughs> ไลฟ์สดก็ได้
อืม
ไลฟ์สดไปเรื่อย
สวย
อืมอืม อืม
โอ้ ข้าไม่เต้น
ติ๊งตอก นะนี่เราจะขี่รถ อือหือ ไปไหนกันคะ เราจะไปไหนกันครับ
ไปดูฝรั่งแก้ผ้า
จะไปดูฝรั่ง
นี่มีด้วยเหรอ
มีสิ
โอ้โห
จะไปดูแล้วนี่
โอ้โห
ยังไง
โอ้ยแล้วเมื่อไรจะมีกับเขาแล้วเมื่อไรจะไม่ต้องเหงามีคน
เสือไม่เอามาเลยหมอนคิดมือนั่นใส่บ่ได้เลยอะเปลี่ยนนี่ ใช้ไม่ได้เลย สวยมาก ถามหาศาสตร์ ใครจะใครจะแบกศาสตร์จากไทยแลนด์มาสิงคโปร์เนาะ
นั่งไปนั่งมาทรายเข้า
มิสเตอร์เอิร์ธเออทรายเข้าตูดอีก อืม น้องไป
ทรายจะเข้ารองเท้าลูก
อย่าให้ทรายเข้ารองเท้าเด้อ อืม อืม เล่นน้ำไหม
ก็นั่งกับทรายนี่เหรอนี่
สิงคโปร์เขาจะมีหาด นี่หาดทรายสวยมาก เราจะมาพักอยู่ตรงนี้นะคะ เคนเล่นน้ำไหมลงน้ำไหม ไม่ไม่เปิดแมสในที่สุดก็หาที่นั่งได้ระวังทรายเข้าตูดนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันหยา เดี๋ยวทรายทรายมันจะเข้ารองเท้าเดี๋ยวมันหยา
หาดทรายขาวริมทะเอ่อสิงคโปร์ สวยเนาะ หาดทรายขาวสิงคโปร์สวย นี่ น้ำเขียว บรรยากาศร่มรื่น อืมน่าวันนี้มาเราจะมาพักอยู่ตรงนี้จนกว่าจะสองทุ่มเราจะไปดูไฟกัน นี่เราจะไปดูไฟกันนะคะ
ไปก็ได้ไม่เหรอ
เรือมันจะไปช้าไงเพราะว่ารถจะดูอยู่รอยพรุ่งนี้จะไปอ่ะ
อ๋อเออเออ ได้ ไปดู ไปดูนกกระเรียนโชว์ครับ
ไปดูนกกระเรียนโชว์กันนะวันนี้
อยู่ที่ไหน
อยู่ฝั่งอีกฝั่งเนี่ย
หลานๆเขาเล่นกัน เล่นทำอะไรคะน่ะขนมจริงหรือขนมปลอมคะ
โอ้ใครจะไปกินของปลอม
อ๋อกินได้ไหมกินได้ไหมนี่อ๋อชิมชิมอ่าโอ้ ให้น้องกินด้วยน้องกินด้วย แหวะชิมชิม วันนี้ก็ลงเฟซทั้งวันเลยเนี่ยภาพสวยๆ โอ้ ไอ้ดิ้งดิดิ้งดิ ยกดิ้งดิ ยกดิ้งยกดิ้ง มันมองไม่เห็นหรอกนะยกดิ้งเลย สุดยอดเลย
อ่าอ่าอ่าคุยเรื่องตมหน่อยตอนผ่านตมออกมายังไงอ่ะ
ตอนตอนสัมภาษณ์ผ่านตมใช่ไหมเขาส่งยายวาไปเป็นหน่วยกล้าตาย
เออ เออ
บอกตรงๆว่าใจมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บจริงๆนะใจเต้นตั้งแต่ยืนเข้าแถวแล้วนะ
เออ
เออ
จะผ่านไหมเพราะว่ามันไม่ผ่านก็แย่นะได้กลับบ้านคนเดียว
เออ
เออ
กลับก็จะกลับไม่ถูกเตรียมไว้
เออ
เออ
เลยเตรียมไว้เลยว่าจะถามอะไร มามาหกคน
เออ
อืม
ถูกผิดก็ ซิกออไว้ก่อน <laughs> เออ ผิดถูกก็ซิกออไว้ก่อนแล้วมาอยู่กี่วันแล้วพวกเรามันจะมามาพักสี่วันใช่ไหม
สี่คืนสี่คืนห้าวัน
เอ่อ สี่คืนห้าวันมันต้องเป็นเอ่อ four stay home คิดไหมถามมาเลยถามมาตั้งใจให้ถาม
เออ เออ
ใช่ไหมมาแล้วจะกลับบ้านไหมเราก็แบบอืม
เออ แล้วแล้วแล้วมีความรู้สึกยังไงเป็นเป็นคนแรกที่เข้าไป
ในความรู้สึกว่า เข้าไปอ้าวทำไมเขาไม่ไม่ถาม
เออ
แล้วก็โอ้ตั้งใจจะตอบไม่ถามเลยมีความรู้สึกว่ามันง่ายไปไหม
แล้วยิ้มให้เขาแล้วเขายิ้มคืนไหม
แล้วก็เวลาก็แบบว่าอันนั้นเรามาจริงใจนะเรายิ้มแบบ เราจริงใจนะเราสมายแบบ
ยิ้ม
เขาก็บอกโอเค
เออ
เชิญ
เขาบอกว่า เขาก็ให้แปะโป้เขาก็ยื่นบัตรไอ้นี่ให้เขาเอ่อ
แล้วสปอร์ต
พาสปอร์ตให้เขาเขาก็ให้ให้ให้แบบว่าสแกนนิ้วโป้ใช่ไหมแล้วก็เชิญเข้าไปเลยเขาบอกเอ
อ่า
ยิ้มให้เขาสวย
สงสัยเราสมายแบบ
เป็นเป็นคนแรกด้วย
เป็นมิตรอะเป็นคนแรกที่เขาส่งหน่วยกล้าตายเข้าไป ยายว่าว่าตายแน่เลยกู
เอา
ก่อนหน้าก่อนหน้าแม่วาจะเข้าไปตมนะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นน่าจะเป็นสัญชาติแบบต่างชาติเลยนะเป็นเหมือนฝรั่งนี่แหละนะหน้าตาดีมากแต่งตัวดีมากเลยก่อนหน้าแม่วาจะเข้าไปนี่ ก็มีตมเขาเชิญเชิญเชิญไป เขาเรียกเชิญไปอะไรนะเชิญไปเอ่อ
เข้าห้องเย็น
เอ่อเข้าห้องเย็นก็เขาเรียกว่าสอบสวน
อืม
นั่นก็คือไม่ผ่านในที่แม่วากลัวมากที่สุดอ้าวทีนี้แม่วาเป็นคนเดินไปก่อนกลัวมากผมไม่ได้เข้า เอ่อพอเข้าตอนเข้าตมเนาะ
เออ
เข้าตมแบบอุ้ยเย็บแม่มาในตกใจยืนยืนยืนแต่ใจเต้นตั้งแต่ยืนเข้าแถวแล้วเออญาติที่ไปด้วยกันบอกว่าส่งยายวาเข้าไปเป็นหน่วยกล้าตายก่อนตายแล้วถ้าไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปทุกคนเด้อถ้าจะให้ค่อยไม่ได้ไปคนเดียวพวกเจ้าก็ต้องไม่ไปเด้อนึกในใจทำไมเอายายวาไปเป็นหน่วยกล้าตายวะเอาละนึกถึงสภาพตัวเองเอาเช็ดผมให้ดีๆความพยายามยิ้มแบบให้เป็นมิตรนะ
เออ เออ
ฉันมาเป็นมิตรนะฉันฉันมาเที่ยวนะอืม
เออเขาถามแล้วเยวาบอก yes no okay thank you เปล่า
อืม ก็ พอไปถึงก็สั่นๆนิดๆก็ตัวเขาถามแต่ว่าเตรียมพร้อมแล้วล่ะเตรียมพร้อมว่าคุณมากี่คนนะ คุณมากี่คนแล้วคุณจะอยู่กี่คืนกี่วันแล้วก็คุณเที่ยวแล้วคุณ
อ่า
คุณเที่ยวแล้วคุณจะไปไหนต่อแล้วก็เตรียมพร้อมไม่หมดเลยนะ
เหรอ
อ่าซ้อมภาษาไว้เป็นอย่างดีแต่รอยยิ้มของแม่วานี่น่าจะถูกใจแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาใช่ไหมเขาก็ให้เราทำการสแกนนิ้วโป้งแล้วก็ยิ้มหวานให้เราเขาก็
อืม เออ
ยื่นพาสปอร์ตให้เราโอเคผ่าน go let's go
อ้าวแล้วใครเป็นคนที่สอง
สิงคโปร์ เป็นคนที่สองคือคนนี้เลยคนนี้เลย
ใคร เออ
คนนี้เลย
คนนั้น
<laughs> คนนี้เลยก็ผ่านเหมือนกันน่ะ
ใจเต้นบอก
อืมใจเต้นตุ๊บตุ๊บกลัวจะได้กลับบ้านคนเดียว
<laughs>